นะคะ ก็ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ เย็บเป็นกระโปรงม้งนะคะ นี่คือยาสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้นะคะ น้ำผึ้งก็จะพาทุกคนมาชมตลาดที่หมู่บ้านปอกลางนะคะตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายค่ะ ตลาดก็มีความกว้างใหญ่มากนะคะ ทุกคน ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ เห็นบ้านหลังคาสีน้ำเงินไหมคะยาวถึงนู้นเลย แล้วก็ความกว้างนะคะ ก็ยาวไปถึงนู่นเลยค่ะ แล้วผึ้งก็ปะพอดีนะคะ ร้านลิ้นจี่ของโปรดค่ะ เราจะอุดหนุนพี่สาวกันนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดกันนะ เอาถุงนึงค่ะ
เอาตรงไหนเลือกเลยค่ะ
ชื่อว่าอะไรเหรอคะตลาด
คลองถม คลองถมบ้านโล
อ๋อคลองถมบ้านโล อ๋อทำไมชื่อบ้านโลอะคะ
ก็แถวนี้เป็นไม่รู้ว่าอันนี้คือพี่ก็อยู่หมู่บ้านในเหมือนกัน
อ๋อแต่ว่านี่คือบ้านปอกลางนะคะ
ค่ะ เลยจากนี้ไปเลยตรงวัดไปก็เป็นหมู่บ้านเป็นบ้านโล
อ๋อ ขอบคุณค่ะ ค่ะที่เขาบอกว่าตลาดนัดนี้นะคะ ชื่อว่าตลาดนัดคลองถมบ้านโลนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือบ้านปอกลางค่ะ แต่ว่าอีกหมู่บ้านนึงถัดไปตรงนู้นนะคะ เป็นหมู่บ้านโลค่ะ ก็เลยชื่อว่าตลาดนัดคลองถมบ้านโลนะคะ มีมดส้มด้วยนะคะ ตายแล้วเนี่ยมันเรียกมันหัวไปรอ
นี่หาจังอ่ะ
อ๋อหาของเราอุ้ยหาในป่ามานะคะไข่มดแดง ไข่มดแดงนะคะ ไข่สายวันเดล่ะ อ๋ออันนี้คือแตงมงนะคะ ทุกคนไม่ทราบว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่านะคะ นี่คือ
แตงดอยนะคะ
แตงดอยค่ะ
แตงดอยกิโล 95นะคะ
ค่ะคนมงก็จะชอบเอาผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็ควักควักควักใส่น้ำตาลกินกับข้าวนะคะ ตลาดใหญ่มากเลยนะทุกคน ผักกูดด้วยนะคะ มีหน่อไม้ด้วยนะคะ โอ้มีปลาเผาด้วยค่ะ โอ้สลัดของโปรดนะคะ เอา อ๋อ เดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะ ค่ะ เอาอันกล่องนี้ค่ะ
น้ำสลัดค่ะ มีงาดำมีครีม
กี่บาทคะ
50 บาทค่ะ 40 บาทจ้ะน้อง
มีไส้ย่างด้วยนะคะ
เอาแต่ได้ดีจ้า
โอ้โหหมูทอดแต่ขอดูกันนะคะ
จ้า
มีไส้
มีไส้อั่วด้วยนะคะ
มีกระเพาะปลาด้วยนะคะโอ้ นกปิ้งนะคะ นกปิ้งนะคะทุกคนน่ากินมากเลยค่ะ ปลานะคะ โหปลานี่รับที่ไหนมาขายล่ะคะ อ๋อพิจิตรเหรอคะ อ๋อ ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะเนาะ โหไข่นกกระทา เสียบไม้นะคะ โห อันนี้นะคะก็คือ อันนี้ก็คือที่เขาเอาไปทำเป็นกระโปรงมงนะคะทุกคน นี่ จะเป็นกลีบๆอย่างนี้เลยนะคะเขาก็จะเอาไปเย็บเป็นกระโปรงมงนะคะ แบบนี้เนี่ยแพงมากเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็คือรองเท้าค่ะทุกคน นี่เพิ่งเชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอน นี่คือรองเท้านะคะ คือเวลาที่คนตายนะคะเขาจะเอารองเท้าแบบนี้ให้คนตายใส่นะคะทุกคน ค่ะส่วนอันนี้นะคะเราจะเอารองด้านในมันนะคะ เอารองไว้ข้างในแล้วก็ใส่รองเท้าค่ะ เพราะว่าคุณมุ้งเชื่อว่าถ้าตายไปนะคะเดินจะได้ไม่เจ็บเท้านะคะ อุปกรณ์นะคะทำสวนทำไร่นะคะ
你要还敢当呀？我也不扎这样没走呀。
โอ้อันนี้ก็คือยา นะคะ นี่ก็คือชุดโม้งนะคะที่คาดเอวชุดโม้งค่ะอันนี้นะคะอันนี้ก็คือสร้อยคอกับต่างหูนะคะใส่คู่กับชุดโม้งค่ะ
เ
ได้แล้วนะคะ ได้สลัดลิ้นจี่แล้วก็ฝรั่งนะคะ ค่ะ ซึ่งชอบกินผลไม้มากเลยนะคะทุกคน องุ่นด้วยนะคะ
ลิ้นจี่หวานๆเลยค่ะ20 บาท ลิ้นจี่ก็หวานมากนะคะเจ้า
นี่คือเชอรี่ดอยนะคะทุกคนรสชาติจะเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะอร่อยจิ้มพริกกินนี่แซ่บเลยค่ะ อันนี้นะคะชื่อว่าเต่าย่างค่ะ ก็คุณมุ้งนะคะชอบเอาไปผ่าครึ่งแล้วก็จิ้มน้ำพริกกินนะคะทุกคนไปต้มแล้วก็ผ่าครึ่งจิ้มน้ำพริกกินนะคะอร่อยมากเลยค่ะ ค่ะอันนี้เป็นมะระหวานนะคะเราจะซื้อกำหนึ่งนะคะ กี่บาทคะ
ละ10 บาท
10 บาท
เอามาดีป่ะ
เอามัดหนึ่งมัดเดียวค่ะ อันนี้คือข้าวดองเหล้าใช่ไหมคะ
เดี๋ยววางๆนะ20 บาทอ่ะ
โอ้อันนี้ข้าวหมักเหล้านะคะทุกคนอร่อยอร่อยมากเลยค่ะเพิ่งเคยกินละอร่อยมาก
20 บาทนะ
โอ้อันนี้ก็คือสมุนไพรนะคะ ไม่แน่ใจว่าต้นอะไรแต่เป็นสมุนไพรค่ะ
จริงอ่ะ
ไม้แบบนี้นะคะ ภาษามงเราเรียกว่าเกี้ยนะคะ ค่ะกำลังปอกทุเรียนเลยนะคะ โอ้มีลูกเยอะมากเลยค่ะข้างใน โอ้เซียนมากเลยค่ะ ดูก็รู้ว่ามืออาชีพนะคะ โอ้ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ปลาหมึกของโปรดเลยนะคะทุกคน เพิ่งจะซื้อสัก4ไม้นะคะ คิวยาวมากเลยค่ะ ดูก็รู้ว่าอร่อยมากร้านนี้ คิวยาวเหยียดเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อของอร่อยเรารอได้ เดี๋ยวมาเอานะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวมาเอานะ ลูกชิ้นน่ากินมากเลยค่ะ ฟักทองสังขยาค่ะทุกคน มีฟักทองสังขยาใช่ไหมคะ
ค่ะเหลืออยู่ ค่ะเอากี่กล่องดีคะ
เอากล่องเดียวค่ะ กี่บาทคะ
20ค่ะ
แม่ค้าก็สวยมากเลยนะคะ <laughs> เป็นคนที่ไหนเหรอคะ
เป็นคนขุนตาลค่ะ
อ๋อ คนขุนตาล <laughs> ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โห ร้านนี้นี่คนต่อเยอะนะคะ แปลว่าน่าจะแซ่บมากเลยนะคะทุกคน มีเครื่องในแล้วก็มีปีกไก่นะคะ คนต่อคิวเยอะมาก โอ้ทุกคนดูตรงนี้สิคะ
เผือกของควายอะครับ
อ๋อ อ๋อเหงือกของควาย
ใช่ใช่
โห แล้วอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้เป็นสบายครับผม
ส
สบายนาง
บายนาง เป็นของสัตว์อะไรคะ
ควายครับผม
โอ้ควายเหมือนกันโห อันนี้เหรอคะ
แม่มครับ
อ๋อ
เป็นเครื่องในของควายอะครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นรก
ใช่ครับผม
ควายนะคะนี่เป็นเต้านม
อันนี้เป็นนมหมูครับไส้ตัน
นมหมู
ครับ
อันนี้เป็นไส้นะคะเนาะ
ไส้ตัน ไส้ตันหมูครับ
ไส้ตันหมูนะคะ ขอบคุณค่ะ ได้แล้วนะคะ ปลาหมึกของโปรดนะคะ พึ่งนี่เป็นอะไรไม่รู้นะคะเวลาซื้อปลาหมึกก็คือถ้าไม้10 บาทจะชอบซื้อ4 ไม้นะคะไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ โอ้มีขิงด้วยนะคะทุกคนแล้วก็มีปลา บ้านพึ่งก็ปลูกขิงนะคะถ้าใครอยากซื้อสนใจก็ติดต่อได้ที่เพจน้ำผึ้งม้งโซ่งเลยนะคะทุกคน
ดูเราไหมเนาะ
โอ้ปลาน่ารักมากเลยค่ะ
อ่ะแถมหน่อยแถมหน่อย
ปลานี่หาเองเหรอคะ
ค่ะ
หาที่ไหนเหรอคะ
ปลาเชียงของค่ะ
อ๋อปลาเชียงของ
กิโลละ 80 บาท
โอ้
จ้า
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ดูโซนนู้น หมดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูโซนฝั่งซ้ายในฝั่งขวามือของเรากันค่ะมันก็จะยาวไปเลยนะคะแต่ฝั่งซ้ายนี่จะมีเดินลึกเข้าไปข้างในค่ะ โอ้เริ่มแรกมาก็ร้านขายไก่เลยนะคะทุกคน โอ้ไก่ตัวนี้นี่พันธุ์แปลกๆนะคะเนาะ ไก่นี่ขายตัวยังไงคะ
130น้อง
อ๋อ130นะคะ
เอาไหม
เลี้ยงเองเลยเหรอคะ
อันนี้ตัวไหน140
อ๋ออันนี้เลี้ยงเองเลยใช่ไหมคะ
ซื้อเขามา อันนี้มันเป็นไก่งวงนะไก่ตัวใหญ่ๆนี่นะที่มัน
อ๋อนี่เป็นไก่งวงใช่ไหมคะอ๋อ
ไก่งวง เยื่อมันใหญ่นะที่นี่ใหญ่จังนะนี่ลูกมันเล็กอยู่
อ๋อขอบคุณ
มันมีไหนนะแถวนี้ผมมีไหน
โอ้ขนมไข่เต่านะคะ มีพริกแห้งด้วยนะคะ ปลาตากแห้งด้วย น่าจะช่วง อันนี้นะคะทุกคนกระโปรงโม้งนะคะเขาจะเอาไปเย็บอีกทีให้เป็นโทรงค่ะส่วนอันนี้นี่ก็คือ ชุดคนตายนะคะทุกคนของคนม้งเวลาตายเนี่ยเขาจะให้ใส่ชุดคนตายนะคะ นี่ก็คือรองเท้าที่เมื่อกี้เราได้ถ่ายกันไปแล้วนะคะ อันนี้ใส่ไว้ข้างในนะคะ นี่ใส่ไว้ข้างในก่อนแล้วก็เราก็จะใส่รองเท้านะคะ ใส่รองเท้า สวมอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็คือปกเสื้อนะคะที่เสื้อโมงก็จะมีไว้ตรงนี้นะคะ ก็จะเข้าชุดนะคะทุกคน
你那起来哦，带
อันนี้เมล็ดอะไรนะคะนี่
เราเนี่ยคนใจตาคนใจตาเนี่ย
นี่คือยาสมุนไพรทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน
คนใจ 一口气就把，但是个月进来一口到手。
จะนอนแน่ บอกว่าชั่วคอเจ๋งนี่หรอ
这块钱一鸟了，到没啊？
นี่คือยากระเพาะอาหารนะคะ ลูกค้าเยอะมากเลยนะคะ คุณป้าตอบไม่ทันเลยนะคะ ทุกคนไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็ถ่ายทุกคนดูนะคะ ว่าสมุนไพรเนี่ยคนม้งนี่เขาชอบกินสมุนไพรนะคะ เขาจะรู้จักสมุนไพรเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยรู้แล้วค่ะ อย่างผึ้งนี้นะคะ ก็ไม่ค่อยรู้จักสมุนไพรม้งนะคะ
Cái nó rong xuống, cái cho bé hậu hậu ta li chê cái li rong này li đó.
คุณป้าบอกว่านี้ก็เป็นยาที่ดีมากเลยนะคะ ก็ บำรุงระบบของผู้หญิงนะคะ ก็คุณจะซื้ออันนี้ไปใช้นะคะ 50 บาทค่ะ ซึ่งยาก็มีเยอะแยะเลยนะคะ แต่เราก็ไม่ค่อยรู้ค่ะ นี่คือยากระเพาะอาหารนะ นี่คือบำรุงผู้หญิงนะคะ แต่เพิ่งจะซื้ออันนี้นะคะทุกคน
Cái mùi sao không rong à, cái hậu nhân chị nó rồi cái đã tới dưỡng chị nó còn rong á.
เออว่าอะไรก็ว่าตัววันอาทิตย์นี่แล้ว เออ น้องผมมาตัวเยอะด้วย นะคะก็คือระฆังนะคะที่เขาใช้เรียกขวัญหรือว่าใช้ทำในพิธีงานศพนะคะ ทุกคน ส่วนนี้ก็คือเขาควายนะคะ ที่คนปู่ของผึ้งใช้หรือว่าคนที่ทำพิธีเป็นจะใช้นะคะ นะคะนี่ผึ้งก็ไม่แน่ใจว่าใช้ยังไงนะคะ อ๋อ เคยเห็นอยู่ค่ะ เขาจะแบบสั่นนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นชุดม้งนะคะ ทุกคน เสื้อกับกางเกงสมัยชุดโบราณเลยนะคะ ค่ะโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าแล้วนะคะ ทุกคนยาวถึงนู่นเลยนะคะ หลังคาบ้านสีน้ำเงินนั่นเลยค่ะ แต่เราก็จะพอแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้เราได้ของเยอะมากเลย ค่ะ เราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะคะ ก็ ไปกันเลยค่ะ ของเยอะมากเลยค่ะ